ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมทีมงาน โฟร์ทรี นะครับ เดินทางมาถึงเขตอีสาน จังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอเสริงสาง พาท่านผู้ชมมาหาเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี นะครับ ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาฟังคุณพี่ท่านนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ผมบุญเลิศรวมนิตนะครับเป็นคนบ้านหนองบัวแดง ตำบลกุดโบดอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ปลูกดาวเรืองเป็นอาชีพหลัก
ครับผม
ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะใช้ โฟร์ทรี พี่เลิศเจอปัญหาอะไรบ้าง
ปัญหาเพี้ย
เชื้อไฟเจอแน่ๆ
หนอนเจอ
หนอนเจาะดอกเจอแน่
เจอครับ
เชื้อราเจอไหมครับ
เจอบ่อยมาก
เจอทุกอย่างเลย
ครับต้นเหี่ยวเฉียวอย่างนี้
โอ้โห เหี่ยวขาต้นตายเหี่ยวเขียวนะครับ
ใช่
สมัยก่อนนี้ฉีดยายังไงครับ เดือนละครั้งหรือกี่เดือน
สองสามวันครั้ง
ยาเหม็นหรือหอมครับพี่
เหม็นสิครับ
สุขภาพดีขึ้นไหมครับ
โอ้ยเวียนหัวตกเย็นมา
แล้ว <laughs> เวียนหัว ท่านผู้ชมครับพี่เลิศบอกเองนะครับ การใช้สารเคมีเนี่ยสุขภาพแย่ แล้วใช้ปุ๋ยเคมีเยอะไหม
ใช่ เยอะครับ
ใช้ปุ๋ยเคมีเยอะ
ครับเดือนละกระสอบต่อรอบต่อครั้ง
ต่อรอบต่อครั้งนะครับตอนที่แรกตอนแรกที่เห็นซองขนาดเนี้ยรู้สึกไงครับ
ครับ แทบไม่เชื่อครับ
แทบไม่เชื่อสายตานะครับ
<laughs> ไม่เชื่อเลย
เพราะเคยแบกปุ๋ยห้าสิบกิโล
ครับผม
พอมาเจอซองนี้เล็กๆแค่นั้นเอง
ซองเล็กๆครับ
ของพี่เลิศฉีดบ่อยแค่ไหนครับ โฟร์ทรี
โฟทีนี้จะฉีดทุก เจ็ดถึงสิบ วัน
เจ็ดถึงสิบวันนะครับ
ครับช่วง เจ็ดถึงสิบ วันถ้าเราสะดวกก็เจ็ดวัน
ค่าเฉลี่ยหนึ่งเดือนคุณฉีดประมาณ สามถึงสี่ ครั้งเท่านั้นเอง
ครับ
ไม่ต้องฉีดเหมือนยา
ครับ
ซึ่งยาฉีดทุกสามวัน เดือนนึงอาจจะฉีดต้องสิบครั้ง
ใช่ครับแต่ก่อนใช้เคมีก็ถึง ไม่ว่าจะเป็นโบรอนแคลเซียมแมกนีเซียมอะไรเจ็ดแปดอย่าง
ยาฆ่าหนอนยาฆ่าแมลง
สารจับใบ
สารจับใบใช้เต็มแม็กเลย
ใช่ เต็มแม็ก
หลังจากนั้นพอใช้ โฟร์ทรี แล้วเนี่ย เห็นบอกว่ายาฆ่าแมลงสารจับบงจับใบไม่ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลย
ใช้คู่กับผลิตภัณฑ์ของบริษัทกลุ่มอะมิโน
ครับ
ผมถามพี่นิดนึง หลังจากรู้จักผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ของบริษัทแล้วเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงครับ
ก็คือหนึ่งสุขภาพมาก่อน
สุขภาพดีขึ้น ไม่เหม็นไม่ฉิว
ดีขึ้นไม่เหม็นไม่ฉิว
ไม่เหม็นแน่ๆนะครับข้อหนึ่ง
ไม่เวียนหัว
สุขภาพดี
เออสองลดต้นทุน
สอง ลดต้นทุนลดอะไรบ้างครับ
ครับ หนึ่งสารจับใบไม่ต้องใช้ละ
สารจับใบไม่ต้องใส่
อ่า
ปุ๋ยเคมีลดไหม
ลดครับ
โห ลดเกินครึ่งไหมฮะ
ครับ
ยาฆ่าแมลงล่ะครับ
ยาฆ่าแมลงนี้ลด
ลดแบบฮวบฮาบเลย
ครับ
ผิดหูผิดตาเลย
ผิดหูผิดตาเพราะว่าตอนนี้มันจะช่วย เปลี่ยน
ช่วยบำรุงอยู่แล้วช่วยกันแมลงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ จากอดีตกับปัจจุบัน
ผลผลิตก็โอเคครับที่ว่าแต่ก่อนก็อยู่ที่เจ็ดแปดพันดอกต่อครั้ง
ตัดมีดหนึ่งได้เจ็ดแปดพันก็ถือว่าโอเคเก่งแล้วแต่หลังจากใช้
ครับ
โฟร์ทรี แล้วเนี่ย จำนวนที่ตัดเพิ่มขึ้นเป็น
หนึ่งหมื่นสี่พันถึงห้าพันดอกต่อรอบ
อันนั้นค่าเฉลี่ยมันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ครับขึ้นเป็นเท่าตัว
เพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัวครับท่านผู้ชม
ครับ
งั้นนี่รายได้ก็เพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัว
เพิ่มครับ
พี่บุญเลิศประทับใจอะไรกับ โฟร์ทรี บอกท่านผู้ชมทางบ้านเลยครับ
สุดประทับใจของ โฟร์ทรี คือนวัตกรรมใหม่ของเขาทำมาสุดยอดครับไม่ว่าจะเป็นเพี้ยหรือ เป็นพวกแมลงหรือการดินเป็นกรดเป็นด่างจะหาย
ดินดีขึ้นเลย
ดินดีขึ้น
มีจุลินทรีย์เพิ่มขึ้น
ครับช่วยให้
ความชื้นดินดีขึ้น
ให้ดาวเรืองให้พืชของเรา แตกรากเยอะหากิน ปุ๋ยเก่ง
หากินเก่ง
หากินเก่ง
อ๋อพอหากินเก่งเราก็เลยลดปุ๋ยซะเลยเพราะหาเพราะหาไกลแล้วใช่ไหม
ลดเลย ครับเพราะว่า
อืม
ในดินเรามันจะมีสารอาหารอยู่อยู่แล้วสมบูรณ์อยู่แล้ว
สมบูรณ์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปดินมันก็เป็นกรด
ใช่ครับ
พอเราลดปุ๋ยเคมีลงอ่ะดินก็หายเป็นกรดผลผลิตก็เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
เป็นอีกหนึ่งความประทับใจของเกษตรกรนะครับไม่ใช่เกษตรกรรายแรกแต่เป็นเกษตรกรรายที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ทราบและยังใช้ผลิตภัณฑ์ของเราต่อเนื่องมาสามปีกว่าแล้วยังยืนยันด้วยว่าจะไม่เปลี่ยนใจไปไหนเพราะการใช้ โฟร์ทรี เพิ่มรายได้เพิ่มคุณภาพชีวิตผลผลิตเพิ่มพูนต้นทุนลดลงแน่นอนชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับ
จริงครับ
พี่บุญเลิศยืนยันนะครับวันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี ขออนุญาตลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ